ในพื้นที่จังหวัดยะลานะคะ ทางด้านพชเองนะคะสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดยะลาค่ะ ก็ได้มีการจัดโครงการพัฒนาผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ครบรอบปีที่ ห้าสิบหก ค่ะ บรรยากาศที่ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนา แปลงนางธีรนุชแก้วเจริญ หมู่หนึ่ง บ้านเหนือ ตำบลลำพญา อำเภอเมืองจังหวัดยะลา นายอำพลพงษ์สุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา เป็นประธานโครงการ คุณนายดูผ้าผู้ว่าชวนท่องเที่ยวชุมชน ช็อปสุขใจหน้าบ้านพชครั้งที่สอง ร่วมกับนางฉลวยพงษ์สุวรรณ ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดยะลา นายกเหล่ากาชาดจังหวัดยะลา และภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม พร้อมกันนี้นะคะก็ยังเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการพัฒนาผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ครบรอบปีที่ ห้าสิบหก ภายใต้แนวคิดอชร่วมใจขจัดไป แก้จนพัฒนาชุมชนอย่างพอเพียง โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดยะลา ร่วมกับชมรมผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนจังหวัดยะลา มีกลุ่มเป้าหมายคือผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน เครือข่ายโคกหนองนาจังหวัดยะลา หน่วยงานภาคีเครือข่าย และเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนจังหวัดยะลา รวมจำนวน หนึ่งร้อย คน สำหรับการดำเนินงานของกรมการพัฒนาชุมชน ดำเนินการโครงการพัฒนาผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยสิบสอง โดยการส่งเสริมให้ประชาชนมีจิตใจเสียสละเข้ามาเป็นอาสาพัฒนาชุมชน และผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ทำหน้าที่เป็นแกนนำในการประสานการทำงานระหว่างผู้นำองค์กรชุมชน และภาคีการพัฒนา เพื่อขับเคลื่อนกิจกรรมโครงการพัฒนาชุมชนในด้านต่างๆ ให้มีความต่อเนื่องและยั่งยืนต่อไป